เราอยู่กันที่สำนักงานขาย Plum Condo New West คอนโดใหม่ล่าสุดจากพฤกษา มีดียังไง เดี๋ยวTHAAN Asset พาไปชมกันนะครับ
สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ โครงการ Plum Condo New West พร้อมกลับมายิ่งใหญ่ในทำเลบางใหญ่ พื้นที่จะอยู่ประมาณ สี่ ไร่เศษ มีความสูงที่ สามสิบสาม ชั้น ยูนิตจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า ห้อง เน้นเป็นโทนสีที่สดใสขึ้น ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ได้มากขึ้น เพิ่มพื้นที่ส่วนกลางให้ใหญ่มากขึ้น มีไฮไลท์เป็น jogging track เชื่อมบริเวณโซนกิจกรรม laser combat เล่นเกมยิงปืนได้ โซน adventure ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่เกือบหนึ่งไร่เลย เดี๋ยวจะมีห้องตัวอย่างข้างในให้ไปชมนะคะ จุดเด่นเลยของห้องที่นี่ทุกห้องค่ะ เป็นความสูงฝ้าที่ สองจุดแปด เมตร
ห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ
ถ้าเข้ามานะคะก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นแล้วก็ดูหนังค่ะ ที่นั่งเล่นกว้างมากวันไหนทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ก็นั่งตรงนี้แล้วก็ดูหนังผ่อนคลายได้เลยค่ะ
ก่อนเข้าห้องก็จะมีโซน working space นะคะ ไว้สำหรับให้นั่งทำงาน มาตั้งคอมนั่งทำงานได้ชิลๆเลย เข้ามากันที่โซนห้องนอนกันค่ะ โซนห้องนอนก็จะมีประตูกระจกไว้กั้นด้วยเนาะ ถัดมาในห้อง type นี้วางเตียงได้ขนาด ห้า ฟุตหรือ queen size ค่ะ
แล้วต่อมาจะเป็นโซนครัวนะคะ โซนครัวจะอยู่ด้านหลัง ซึ่งถ้าเข้ามานะคะทำอาหารตรงนี้ก็จะสามารถเปิดระเบียงระบายกลิ่นออกไปได้เลย ซึ่งจะต่างจากห้อง type อื่นที่จะไม่สามารถระบายออกไปได้ ด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำจะมีขนาดกว้างมาก แล้วก็สามารถกั้นปิดได้ด้วย
สำหรับ type นี้เนาะเป็น ยี่สิบสี่ ตารางเมตรที่แบ่งแยกสัดส่วนชัดเจน
สามารถอยู่คนเดียวได้แบบไม่อึดอัดเลย หรือว่าถ้าอยู่สองคนก็ยังไม่อึดอัดค่ะ ก็อยู่ได้แบบสบายๆเลย เราอยู่กันที่ห้อง one bed ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ไปดูกันเลยค่ะ
เข้ามาโซนแรกนะคะ ในส่วนของโซนห้องครัว เวลาเราเข้าห้องมาถือของเยอะๆ เราก็จะใช้ครัววางของนู่นนี่นั่นจับแช่ตู้เย็นฝั่งนี้
แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นโซนนั่งเล่นค่ะ ที่นี่เขาก็จะให้เฟอร์นิเจอร์แบบเบาะกว้างมาก นั่งดูทีวีได้แบบสบายใจเลย ถ้าวันไหนทำงานเหนื่อยๆมาก็ชิลไปเลยค่ะ
ถัดเข้ามาในส่วนของ one bedroom type นี้ก็จะมีประตูกั้นห้องนอนให้ด้วยนะคะ ถ้าเดินเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอน
แล้วก็จะมีโต๊ะให้ด้วย สามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ได้
ห้องนี้ก็จะวางเตียงได้ขนาด ห้า ฟุตนะคะ
และอันนี้ก็จะเป็นโซนแต่งตัวค่ะ ผู้หญิงจะชอบมากโซนนี้ เพราะว่าสามารถใส่เสื้อผ้าได้เยอะมาก แล้วก็จะมีที่วางของค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร มีประตูกั้นเป็นสัดส่วนของแต่ละโซนนะคะ จะอยู่คนเดียวก็ได้หรือสองคนก็กำลังอยู่สบายๆนะคะ
จุดเด่นของที่นี่ทำเลสุดปังติดกับเซ็นทรัลเวสเกตและอีเกียบางใหญ่ เดินถึงได้สบายๆ ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สถานีบางใหญ่เพียง สี่ร้อย เมตร การเดินทางสะดวก ติดถนนใหญ่ แถมยังใกล้ทางด่วน ใกล้มอเตอร์เวย์ รวมถึงถนนเส้นหลักหลายสาย เช่น ถนนรัตนาธิเบศร์ กาญจนาภิเษกราชพฤกษ์และบางกรวยไทรน้อย สอง ส่วนกลางจัดเต็ม มีพื้นที่ส่วนกลางใหญ่ถึง ห้า โซน รวมกว่า สามสิบ ฟังก์ชัน สาม ดีไซน์โดดเด่นเป็นอาคารสูงถึง สามสิบสาม ชั้น ที่ออกแบบมาในสไตล์ Modern Pop Art ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์อย่างยิ่ง สี่ ห้องพักคุณภาพ ห้องเพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตร ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งมีแบบห้องให้เลือกหลากหลาย พร้อม Walk-in Closet ขนาดใหญ่ โดยรวมแล้ว Plum Condo New West เหมาะกับคนที่ชอบความสะดวกสบาย ใกล้แหล่งช้อปปิ้งใหญ่ เดินทางง่าย และชื่นชอบส่วนกลางที่หลากหลาย และครบครัน และทั้งหมดนี้คือ Plum Condo New West
ลงทุนคอนโดให้ปังเลือก ThaanAsset